สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับมิวนะคะ เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านที่ติดตามนะคะ รถจากค่าย K-Lion เนี่ยยังไม่เคยเจอหน้าเจอตามิวเป็นอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่ามาเจอกันวันนี้คลิปแรกเลย ซึ่งอยู่กับมิวนะคะ แน่นอนค่ะ วันนี้มิวจะพาทุกท่านนะคะ ไปรู้จักกับรถ 3 ล้อไฟฟ้าสไตล์ญี่ปุ่น รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ กับโมชินั่นเอง ซึ่งเรียกว่าเป็นรถรุ่นใหม่ล่าสุดของค่าย K-Lion นะคะในปี 2021 นี้เลยทีเดียว ซึ่งจะเป็น 3 ล้อญี่ปุ่นที่เหมาะกับสไตล์ครอบครัว รถอเนกประสงค์นะคะ ซึ่งจะมีรายละเอียดแล้วก็ความน่ารักสวยงามขนาดไหนนั้น ไปชมพร้อมๆมิวกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มต้นกันก่อนเลยกับดีไซน์ภายนอกนะคะ โมชิคันนี้ถูกออกแบบมาเป็นรถ 3 ล้อไฟฟ้าสไตล์ญี่ปุ่นที่มีความอเนกประสงค์ เหมาะสำหรับครอบครัวนะคะ บ้านไหนมีเด็กๆ น้องๆ หนูๆ รวมถึงผู้สูงอายุเนี่ยก็เหมาะสำหรับทุกคนมากๆเลยทีเดียว เขาสามารถวิ่งได้นะคะ เรียกว่าเร็วขึ้นในการใช้ไฟฟ้าที่น้อยลงค่ะ นอกจากนี้นะคะมีจุดศูนย์ถ่วงต่ำกว่ารถรุ่นที่ผ่านๆมา เพราะฉะนั้นการยึดเกาะถนนของเขาเนี่ยสามารถทำได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวค่ะ ในเรื่องของโครงสร้างแล้วก็มิติเจ้าโมชิคันนี้นะคะ เขาผลิตมาจากโลหะค่ะ มีขนาด diameter ตั้งแต่ 25-35 มิลลิเมตรนะคะ เรียกได้ว่าโครงสร้างคันนี้มีความแข็งแรงแล้วก็ทนทานมากๆเลยทีเดียว พิเศษค่ะสำหรับการชุบเคลือบกันสนิมนะคะ แล้วก็ตามส่วนต่างๆเนี่ยจะมีสีดำๆด้านๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าเขาเคลือบกันสนิมอีกชั้นหนึ่งด้วยล่ะค่ะสำหรับโมชิคันนี้นะคะมีจำหน่าย 2 เฉดสีค่ะสำหรับสีแรกนะคะเป็นสีแดง Apple Red ให้ความรู้สึกสดใสทันสมัยค่ะ แล้วก็สะดุดตามากๆเลย อีกหนึ่งสีด้วยกันค่ะสำหรับสี Caribbean Blue เป็นสีฟ้าตามสไตล์เรโทรนะคะที่ดูมีความเป็นเอกลักษณ์แปลกตาแล้วก็โดดเด่นมากๆอีกหนึ่งสีเลยทีเดียวค่ะสำหรับในส่วนของ dimension กันบ้างนะคะ ความยาวของตัวรถขนาด 175 เซนติเมตรซึ่งไม่สั้นไม่ยาวเกินไปนัก เหมาะสำหรับการใช้งานในพื้นที่ชุมชนนะคะ หรือว่าพื้นที่ที่มีพื้นที่จำกัดนั่นเอง นอกจากนี้นะคะ ความกว้างของตัวรถ 78 เซนติเมตรทำให้สามารถหาที่จอดรถได้แบบง่ายๆ สะดวกสบายค่ะ ความสูงจากพื้นดินถึงขอบพนักพิงหลัง 120 เซนติเมตรนะคะ ความสูงจากพื้นดินถึงใต้ท้องรถ 20 เซนติเมตรทำให้การทรงตัวง่ายขึ้น เพราะว่าคันนี้เนี่ยเขามีจุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำนะคะ แล้วก็ยังก้าวเท้าขึ้นรถได้แบบง่ายๆ สะดวกสบายด้วย ระยะระหว่างดุมล้อหน้าค่ะ ถึงดุมล้อหลังนะคะ 120 เซนติเมตรทำให้การบังคับรถเนี่ยมีการควบคุมที่ทำได้อย่างแม่นยำ แล้วก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ พิเศษเลยสำหรับรถ 3 ล้อไฟฟ้าโมชิคันนี้ สามารถบรรทุกน้ำหนักโดยรวมทั้งผู้โดยสารและสัมภาระได้ถึง 140 กิโลกรัม เรียกได้ว่าเป็นรถ 3 ล้อไฟฟ้านะคะ ที่เหมาะสำหรับครอบครัว แล้วก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่ารักน่ารักนะคะ ที่ต้องมีติดบ้านอีกหนึ่งรุ่นเลยค่ะ มาถึงชุด fairing รอบคันของโมชิคันนี้กันบ้างนะคะ ถูกผลิตขึ้นจากพลาสติกโพลิเมอร์ ซึ่งตัวพลาสติกโพลิเมอร์ตัวนี้จะมีความแข็งแรงทนทานแล้วก็ยืดหยุ่นมากๆเลยทีเดียว และโมชิคันนี้นะคะยังถูกผลิตออกมาค่ะ ให้มีความเงางามนะคะ และสีสันที่สดใส มีสไตล์เป็นเอกลักษณ์เฉพาะมากๆเลยล่ะค่ะ เพื่อนๆคะมาถึงเบาะที่นั่งกันบ้างนะคะสำหรับเบาะที่นั่งของโมชิคันนี้ค่ะ เขาถูกออกแบบมานะคะ จากวัสดุไวนิลที่มีความยืดหยุ่นกันน้ำแล้วก็เช็ดล้างทำความสะอาดได้อย่างง่ายดายด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์การออกแบบนะคะ หรือจะเป็นด้านในค่ะที่ผลิตจากวัสดุฟองน้ำที่เรียกว่าพอพลีนค่ะ เขาจะมีความยืดหยุ่นตัวสูงนะคะ พิเศษเลยค่ะ เวลาเรานั่งไปนานๆเนี่ยก็จะไม่ยุบตัวง่ายด้วย คล่องตัวแล้วก็สะดวกสบายมากๆเลยล่ะค่ะ และพิเศษเลยค่ะนะคะสำหรับเบาะที่นั่งค่ะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีเบาะที่นั่งเป็นเบาะผู้ขับขี่นะคะ ที่เป็นไซส์ใหญ่สะดวกสบายมากๆเลยทีเดียว แต่ถ้าหากว่าวันไหนค่ะอยากโดยสารแบบหลาย ๆ ท่านนะคะ สามารถนะคะนั่งได้ถึง 3 ที่นั่งเลยทีเดียว โดยการขยับเบาะผู้ขับขี่ให้กลายเป็นเบาะผู้โดยสารนะคะ เราจะมีเบาะอีกหนึ่งอันค่ะ ที่เขาซ่อนอยู่ที่สามารถนำขึ้นมาได้นะคะ เป็นเบาะผู้ขับขี่นั่นเองยิ่งไปกว่านั้นบ้านไหนมีเด็กๆนะคะ ก็สามารถนั่งเบาะเสริมนะคะ ที่เราซ่อนไว้เป็นเบาะเด็กด้านหน้าได้เลยค่ะ เรียกว่ารถคันนี้เนี่ยเหมาะสำหรับรถครอบครัวโดยเฉพาะยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะ เวลามิวขับเองเนี่ยนะคะ นั่งตรงกลางแล้วก็ให้คุณแม่โดยสารที่ด้านหลังนะคะ รวมถึงให้หลานนั่งด้านหน้าสะดวกสบายมากๆเลยละค่ะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะสำหรับโมชิคันนี้นะคะเขามีที่เก็บของที่เรียกว่าใหญ่แล้วก็คล่องตัวมากๆเลยทีเดียวนะคะ เราเรียกเจ้าตัวนี้ว่า U-Box นั่นเองค่ะ ที่มีความจุถึง 15 ลิตร สามารถเก็บของได้แบบอเนกประสงค์นะคะ นอกจากนี้ไม่ว่าเราจะจอดรถนะคะ ตากฝนกลางแดด ตัวนี้ก็มีฝาปิดนะคะ เพื่อความ safety นั่นเอง รวมถึงมีกุญแจล็อกนะคะสำหรับการเก็บของเก็บสัมภาระได้แบบปลอดภัยด้วยล่ะค่ะ ที่สำคัญนะคะสำหรับด้านหน้าเรายังมีนะคะที่เก็บกระบอกน้ำหรือจะเก็บของแบบสัมภาระต่างๆได้นะคะ กว้างใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญใครเคยเก็บนะคะถุงกับข้าวเวลาไปจ่ายตลาดที่แฮนด์เนี่ยอันตรายมากๆเลยนะคะ ตัวนี้โมชิของเราก็มีตะขอค่ะ น่าจะเกี่ยวได้เลยไม่ว่าจะเป็นถุงกับข้าวถุงช้อปปิ้งต่างๆนะคะ เพื่อความคล่องตัวแล้วก็ความปลอดภัยอย่างดีเยี่ยมเลยล่ะค่ะ และส่วนสำคัญนะคะของโมชิคันนี้ค่ะ ที่พลาดไม่ได้เลยก็คือด้านในของเขานั่นเอง ซึ่งด้านในนะคะก็คือมอเตอร์แล้วก็แบตเตอรี่ค่ะสำหรับตัวมอเตอร์นะคะต้องบอกเลยว่าเป็นมอเตอร์แบบ brushless ที่มีความแข็งแรงทนทานมากกว่ารุ่นเดิมๆที่เคยผลิตมาถึง 20% และให้กำลังไฟอยู่ที่ 800 วัตต์ค่ะ ความเร็วของตัวรถเนี่ยก็เรียกว่าทำได้ราวๆ 25-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พิเศษเลยโมชิคันนี้นะคะยังมี IP นะคะ 54 เป็นมาตรฐานที่สามารถกันน้ำและฝุ่นละอองได้อย่างเต็มประสิทธิภาพอีกด้วยล่ะค่ะ มาถึงในส่วนของแบตเตอรี่กันบ้างนะคะ เรียกว่าแบตเตอรี่ตัวนี้เป็นชนิด lead acid ค่ะ หรือน้ำกรดตะกั่วนั่นเอง เป็นเกรดระดับพรีเมียมที่ผลิตโดยบริษัทเทียนหนินค่ะ ต้องบอกว่าบริษัทนี้เนี่ยเป็นบริษัทผลิตอุปกรณ์เกี่ยวกับพลังงานระดับต้นๆของโลกเลยนะคะ มีขนาดแบตเตอรี่อยู่ที่ 48 โวลต์ค่ะนะคะ แล้วก็ อยู่ที่ 20 แอมแปร์ด้วย ต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะคะ 8 ชั่วโมงแบบถูกวิธี จะทำให้รถโมชิคันนี้สามารถวิ่งไปกลับได้ราวๆ 35-40 กิโลเมตรเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้แบตเตอรี่โดยบริษัทเทียนหนินนะคะ ทนทานต่อการชาร์จ 600 ชาร์จ หรือราวๆประมาณ 2-3 ปีเลยค่ะ เพื่อนๆหลายคนคงสงสัยกันแล้วนะคะว่าต่อการชาร์จ 1 ครั้งเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณเท่าไหร่ บอกเลยว่าไม่แพงค่ะ การชาร์จ 1 ครั้งใช้ค่าใช้จ่ายประมาณ 6 บาทเท่านั้นเองค่ะต่อกันในส่วนของระบบช่วงล่างนะคะ มีระบบการสั่นสะเทือนค่ะ เป็นระบบการควบคุมการบังคับเลี้ยว และรองรับแรงสั่นสะเทือน รถ3ล้อไฟฟ้าโมชิคันนี้นะคะ ที่ด้านหน้ามีการติดตั้งโช้คหน้าเป็นแบบตะเกียบคู่ค่ะ เรียกว่าแบบ telescopic นะคะ นอกเหนือจากการรองรับแรงสั่นสะเทือนแล้วเนี่ยเขายังมีการบังคับเลี้ยว โดยผ่านทาง handlebar นะคะ ซึ่งผู้ขับขี่สามารถบังคับเลี้ยวได้ในทุกขณะความเร็ว คล่องตัวและใช้งานง่ายมากๆเลยทีเดียวค่ะ ในส่วนของการรองรับด้านหลังรถนะคะ ได้มีการติดตั้งโช้คอัพคู่ recoil spring น้ำมัน ซึ่งสามารถรองรับน้ำหนักบรรทุกรวมถึงทำให้แรงสั่นสะเทือนลดน้อยลง เรียกได้ว่านุ่มนวลทุกการขับขี่เลยทีเดียวละค่ะ สำหรับในส่วนของระบบเบรกนั้นนะคะ เขาได้มีการติดตั้งชุดดิสเบรกในล้อหน้า ซึ่งเป็นระบบไฮดรอลิกน้ำมันค่ะ นอกจากจะมีความสวยงามทนทาน มีประสิทธิภาพในการเบรกแล้วนะคะ ถือว่ามีประสิทธิภาพสูงเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ และสำหรับเบรกด้านหลังค่ะ จะเป็นชนิดดรัมเบรกคู่ซ้ายและขวานะคะ ซึ่งจะมีประสิทธิภาพในการเบรกที่ดีและก็นุ่มนวลมากๆ เหมาะพิเศษเลยค่ะสำหรับบ้านไหนที่มีผู้สูงอายุรวมถึงเด็กๆนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวมากๆเลยทีเดียวค่ะ ส่วนโคมไฟเลี้ยวด้านหลังซ้ายนะคะ แล้วก็ขวาด้วยเนี่ยจะมาในรูปลักษณ์ของลักษณะ freeform ค่ะ ซึ่งภายในก็จะบรรจุหลอด LED ไม่ต่างจากไฟเลี้ยวหน้านะคะ แล้วก็จะมีทัศนวิสัยในการเห็นชัดเจนเช่นกันค่ะสำหรับโคมไฟท้ายและไฟเบรกจะติดตั้งที่บริเวณฝาครอบด้านท้ายถัดลงมาจากกล่อง U-Box เล็กน้อย เป็นชุด LED โคม light bar ฝาครอบแดง ซึ่งจะยาวตลอดด้านท้ายของตัวรถนะคะ ให้แสงสว่างที่ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นการขับเคลื่อนหรือการใช้เบรกค่ะสำหรับรถที่ตามมาก็จะไม่พลาดแน่นอนนะคะ ที่จะมองเห็นรถโมชิของเราอย่างชัดเจน เพิ่มความปลอดภัยอย่างสูงสุดให้สำหรับผู้ขับขี่เลยทีเดียวค่ะและนี่เลยค่ะนะคะสำหรับ Handle Bar ทางด้านซ้าย ก็จะมีปุ่มเป็นสวิตช์ค่ะนะคะสำหรับการปรับไฟสูงไฟต่ำนะคะ ถัดลงมาค่ะก็จะเป็นตัวไฟบังคับเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา ด้านล่างก็จะเป็นปุ่มแตรที่ให้สัญญาณเตือนสีแดงๆแบบนี้เลยค่ะและถัดมานะคะเป็นในส่วนของ Handle Bar ฝั่งขวามือกันบ้างนะคะ เริ่มต้นกันก่อนเลยค่ะ กับตำแหน่งบนสุดจะเป็นสวิตช์ควบคุมการเดินหน้านะคะ หรือว่าตัว D นั่นเอง แล้วก็สำหรับตัว R จะเป็นสวิตช์การควบคุมการถอยหลังค่ะ ถัดลงมานะคะ เราจะเจอกับสวิตช์การควบคุมการเปิดปิดไฟหรี่ แล้วก็ไฟหน้าตัวรถนะคะ แล้วก็ที่สำคัญด้านล่างเนี่ยจะเป็นแตรที่ให้สัญญาณเตือน สามารถใช้ได้ทั้งทางซ้ายแล้วก็ขวามือของ Handle Bar ค่ะสำหรับในส่วนของอีกปุ่มหนึ่งที่เยื้องลงมาด้านล่างสุดนะคะ จะมี 3 ระดับด้วยกันตรงนี้ค่ะ เรียกว่าสวิตช์ควบคุมความเร็ว ถ้าเป็น 1 ขีดด้านซ้ายสุดตัวนี้นะคะ สามารถควบคุมความเร็วอยู่ที่ 0-8 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ตรงกลางค่ะ 2 ขีดตัวนี้เนี่ยก็สามารถควบคุมความเร็วอยู่ที่ 9-18 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสำหรับด้านสุดท้ายนะคะ 3 ขีดค่ะ ควบคุมความเร็วอยู่ที่ 19 กิโลเมตรถึง 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะสำหรับตรงนี้ค่ะมาถึงนะคะในส่วนของเรือนไมล์แบบดิจิตอลค่ะ ซึ่งโมชิรุ่นนี้นะคะ ถูกออกแบบมาให้มีลักษณะที่ชัดเจนทุกมุมมองค่ะ โดยมีการแสดงสถานะแบบครบครัน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของด้านบนสุดค่ะ ตัวนี้แสดงสถานะ Ready เมื่อเราบิดกุญแจปุ๊บ ก็จะแสดงความพร้อมในการใช้งานของตัวรถนะคะ นอกจากนี้ทางด้านซ้ายมือและด้านขวามือค่ะนะคะ ก็จะเป็นการแสดงสถานะไฟเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาค่ะ ถัดลงมาตรงกลางค่ะ ทางด้านซ้ายและขวามือนะคะ ด้านซ้ายจะเป็นการแสดงไฟหรี่นะคะ แล้วก็ขออภัย ด้านซ้ายจะเป็นการแสดงไฟสูงนะคะ แล้วก็ด้านขวาค่ะ จะเป็นการแสดงไฟหรี่นั่นเอง ด้านล่างลงมานะคะ รวมถึงตัวด้านนี้ซ้ายมือก็จะเป็นการแสดงสถานะนะคะ การใช้ไฟฟ้าไปแล้ว หรือว่าการแจ้งเตือนให้ชาร์จไฟนั่นเองค่ะสำหรับในส่วนของด้านขวามือที่เป็นตัว R รูปวงกลมตัวนี้ เมื่อเรากดปุ่มนะคะ สถานะตัว R ถอยหลังค่ะ จะมีเสียงเตือนแบบนี้นะคะ แล้วก็โชว์สถานะตัว R ขึ้นมา เพื่อให้เราทราบในส่วนของความปลอดภัยขณะถอยหลังนั่นเองค่ะ นอกจากในส่วนของตัวนี้แล้วนะคะ มาดูตรงหน้าจอตรงกลางกันบ้าง จะแสดงผลนะคะในการทำความเร็วของการขับขี่เนี่ยก็แสดงอยู่ตรงกลางเลยนะคะ แล้วก็ด้านบนค่ะขวามือนะคะเป็นตำแหน่งแสดงนะคะ สถานะการควบคุมความเร็วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์1เกียร์2หรือเกียร์3นั่นเองค่ะนะคะ แล้วก็ด้านล่างเลยจะเป็นตัวแสดงสถานะนะคะ ในส่วนของการขับขี่กิโลเมตรทั้งหมดที่เราใช้งานรถคันนี้มานั่นเอง ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะเป็นจอแสดงผลที่เราเรียกว่า LCD ค่ะ ที่สามารถแสดงผลทั้งสถานะ แล้วก็สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนนั่นเองค่ะ และนี่คือ smart key ค่ะ หรือเรียกว่าชุดกุญแจรีโมทอัจฉริยะนะคะ ที่สามารถควบคุมการสตาร์ทรถเนี่ยโดยไม่ต้องเสียบกุญแจ ที่สำคัญค่ะ ตัวนี้ยังสามารถช่วยควบคุมนะคะ ระบบเปิดปิดของสัญญาณการขโมยได้อย่างดีเยี่ยมอีกด้วย เป็น smart key อัจฉริยะของเจ้าโมชิคันนี้เลยค่ะ เอาละค่ะ มาถึงในส่วนของล้อแม็กและยางกันบ้างนะคะ กับล้อแม็กขนาดมาตรฐานค่ะ ที่ติดมาพร้อมกับยางด้านล้อหน้านะคะ ขนาด 300ถึง10 นิ้ว รวมถึงนะคะที่ล้อหลังเลยค่ะ ขนาด 300ถึง9 นิ้วนั่นเองทั้ง 2 ล้อนะคะ เนื้อยางของเราต้องบอกว่าเป็นเนื้อยางแบบพิเศษ ที่เรียกว่า tubeless นั่นเองค่ะสำหรับเนื้อยางแบบ tubeless ตัวนี้นะคะ ไม่มียางใน เนื้อยางพิเศษแบบ compound ด้วยที่จะช่วยให้ยางมีความแข็งแรง ยืดหยุ่นทนทาน คุณสมบัติพิเศษดีๆแบบนี้ช่วยให้การขับขี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการยึดเกาะถนน และการขับขี่ที่นุ่มนวลนะคะ สามารถทำได้อย่างดีเยี่ยมอีกด้วยละค่ะ เอาละค่ะ และทั้งหมดที่มิวพามาชมนี้นะคะ คือโมชิรถ 3 ล้อไฟฟ้าค่ะนะคะสไตล์ญี่ปุ่นคันนี้นั่นเอง ซึ่งเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านนะคะ คงอยากทราบสนนราคากันแล้ว คันนี้ราคาอยู่ที่ 33,500 บาทเท่านั้นเองค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนนะคะคงอยากจับจองเป็นเจ้าของเจ้าโมชิคันนี้แล้ว นอกจากนี้ค่ะเรายังมีเงื่อนไขการรับประกันนะคะที่รับประกันค่ะ 3 ปีเต็มๆเลยในส่วนของมอเตอร์สำหรับการใช้งานที่ถูกต้องนะคะ นอกจากนี้เรายังรับประกันอีก 1 ปีเต็มๆสำหรับแบตเตอรี่ค่ะ กับการชาร์จไฟที่ถูกวิธีนะคะ ตามที่บริษัทกำหนด รอบๆตัวรถนะคะ เรามีการรับประกันให้ถึง 6 เดือนเต็มๆ ยกเว้นการทำให้เกิดอุบัติเหตุนะคะ หรือว่าดัดแปลงให้เปลี่ยนไปจากเดิมนั่นเองค่ะ ซึ่งหลายท่านนะคะกังวลสำหรับการซ่อมบำรุงหรือศูนย์บริการไม่ต้องกังวลไปเลยค่ะสำหรับรถทั้งหมดในค่ายของ K-LION นะคะ รวมถึงเจ้าโมชิคันนี้ เรียกว่าเราเตรียมอะไรนะคะ รวมถึงการซ่อมบำรุงกับศูนย์บริการกว่า 55 สาขาทั่วประเทศไทยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วหมดกังวลเลยนะคะ ในเรื่องของอะไหล่และก็ศูนย์บริการนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะมิวต้องฝากไว้เลยสำหรับโมชิคันนี้ และรถรุ่นอื่นๆ ในค่ายของ K-LION ของเรา วันนี้พามาชมกับโมชิกันก่อน ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็นะคะ กดแชร์คลิปนี้ให้มิวด้วย แต่ว่าคลิปหน้าจะพาไปเจอกับรถจากค่าย K-LION รุ่นไหนกันนั้น ฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้มิวไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ